สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้อยู่กับน้ำในตอนนี้จะขอยกสุภาษิตโบราณค่ะ ขึ้นมากล่าวว่า ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรกค่ะ สุภาษิตนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำอย่างไร เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าฤดูฝนในปีนี้ค่ะ เราก็เจอกับฝนตกหนักอย่างสุดขั้วเลยนะคะ เรียกกันได้ว่าเรนบอมเลยทีเดียว ก็ทำให้เราต้องผจญกับน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะคะ อย่างนี้เราก็จะเรียกได้ว่าเป็นความวัวที่เราจะต้องผจญกันค่ะ หลายๆพื้นที่นะคะที่เพิ่งประสบปัญหาอุทกภัยกันไปหมาดๆแต่ไม่ได้มีแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้ค่ะ ในขณะที่เข้าสู่ฤดูแล้ง ภัยแล้งก็จะเกิดขึ้นทันทีเรียกได้ว่าเป็นความควายที่เข้ามาแทรกเลยนะคะ ทั้งความวัวและความควายที่เกิดขึ้น หน่วยงานภาครัฐจะปล่อยนิ่งเฉยไว้ไม่ได้ค่ะ ต้องเร่งระดมแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน รู้อยู่กับน้ำในตอนนี้จะพาไปดูค่ะว่าเขามีวิธีเตรียมตัวและตั้งรับกับภัยแล้งที่จะเข้ามาในปลายฤดูฝนอย่างไรไปชมกันค่ะ
ในภาพรวมของประเทศนี่ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย ปริมาณน้ำเองเนี่ยทั้งประเทศอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่ภัยแล้ง นะครับก็ได้สั่งในเรื่องของแปดมาตรการ ในเรื่องของให้พี่น้องประชาชน แล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ยได้ได้ดำเนินการตามแปดมาตรการที่ที่ได้กำหนดไว้ ยกตัวอย่างเช่นให้สำรวจพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัย ที่จะเกิดโอกาสภัยแล้งเราให้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆนอกจากนั้นแล้วยังต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่จะให้การบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในประเทศไทยนะครับฤดูฝนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับฝนในบ้านเรานี้จะเริ่มตกตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงไปในสู่พื้นที่ภาคใต้นะครับปีนี้นะครับจะพบว่าในพื้นที่ภาคเหนือหลายพื้นที่และในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่ก็ประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยครับหลังจากประสบปัญหาอุทกภัยแล้วพอเข้าสู่ฤดูแล้งของบ้านเรานะครับเราก็มีแปดมาตรการที่จะรับมือฤดูแล้งโดยคณะกรรมการน้ำแห่งชาติได้มีการเห็นชอบเพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่จะไปดำเนินการในเรื่องของการรับมือฤดูแล้งนั่นเองครับ มาตรการที่สำคัญมาตรการแรกเลยก็คือในเรื่องของการชี้พื้นที่เสี่ยงที่จะประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างครับ เช่น จังหวัดนครราชสีมานะครับ ในปีนี้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ร่วมประเมินกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงทั้งภัยแล้งในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรมากถึง สิบสี่ อำเภอเลยนะครับ แต่ก็เป็นบางส่วนของในอำเภอนั้นๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนนี้เราก็จะมีมาตรการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อม เครื่องจักรเครื่องมือหรือการวางแผนในเรื่องของการใช้น้ำในแต่ละพื้นที่ให้สอดรับกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่นะครับ และก็จะมีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ลงไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่เสี่ยงเหล่านั้น การที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติลงพื้นที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาทั้งอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่เดียวกันแบบซ้ำซากครับ
ครับ สำนักงานชลประทานที่แปดนะครับซึ่งดูแลและรับผิดชอบพื้นที่สี่จังหวัดนะครับได้แก่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสถานการณ์น้ำปัจจุบันของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด แห่งนะครับปัจจุบันมีน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับก็ได้มีการ วางแผนการบริหารจัดการน้ำนะครับเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับเป็นหลักนะครับ โดยได้วางแผนการจัดสรรน้ำทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็เพื่อการอุปโภคบริโภคประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อรักษาระบบนิเวศประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เพื่อการเกษตรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ส่วนที่เหลือก็เพื่อการ อุตสาหกรรมและก็อื่นๆนะครับซึ่งในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับสำนักงานชลประทานที่แปดเองก็จะบริหารจัดการน้ำอย่างประณีตนะครับตามแผนจัดสรรน้ำที่วางไว้นะครับคาดว่านะครับในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับก็สามารถมีน้ำเพียงพอเพื่อกิจกรรมต่างๆตลอดช่วงฤดูแล้งครับ
จริงๆก็อยากจะให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเราได้เตรียมการไว้แล้วนะครับสำหรับตัวเทศบาลนครนครราชสีมาเอง เราแบ่งเป็นเฟสอย่างนี้ดีกว่าว่าเฟสระยะสั้นถ้าเกิดมีการน้ำขาดแคลนหรือมีปัญหาอะไรในระยะสั้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมการไม่ว่าจะเป็นตัวแหล่งน้ำดิบสำรองหรือใช้เรียกว่าแหล่งน้ำใต้ดินสำรองดีกว่านะครับที่เราจะใช้น้ำใต้ดินเอาขุดขึ้นมาเพื่อเตรียมการตอนนี้ที่มีการเข้าแผนอะไรเรียบร้อยแล้วคือการขยายตัวเก็บน้ำดิบส่วนปัญหาที่เรากังวลในระหว่างการถ้าเกิดสมมติมีปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นเนี่ยมันคือในเรื่องของตัว สาหร่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับเราก็ได้มีการเตรียมตัวนี้คือระยะสั้นเลยส่วนในระยะยาวเนี่ยก็ได้มีโครงการต่างๆมีการขยายในตัวของโครงการเก็บน้ำดิบจนถึงระบบขนส่งน้ำถามว่าปัจจุบันมันมีลอสจากการขนส่งน้ำไปพอสมควร ถ้าเกิดเราลดต้นทุนด้วยการเราทำให้การขนส่งน้ำเนี่ยมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ทำให้น้ำจากเดิมที่มีการใช้ก็สามารถใช้ capacity หรือความสามารถในการใช้น้ำส่งน้ำไปถึงมือผู้บริโภคเนี่ยได้สูงสุด
ในส่วนของพื้นที่การให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาค นครราชสีมาเราประกอบด้วยหนึ่งนะครับอำเภอจักราชสองอำเภอเฉลิมพระเกียรติ สามอำเภอเมืองบางส่วนนะครับบริเวณบ้านจอหอนะครับสี่อำเภอโนนสูงบางส่วนนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนี้ทางการประปาเรา ค่อนข้างจะมีความมั่นใจนะครับในการที่ว่าจะ แก้ปัญหาภัยแล้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมการ หรือไม่แผนที่เราเตรียมจัดสรรงบประมาณไว้รองรับนะครับ รวมทั้งการหาแหล่งน้ำอื่นสำรองนะครับ ซึ่งเรา มั่นใจว่าเราจะสามารถ มีน้ำประปาบริการกับพี่น้องชาว นครราชสีมาได้ ในปีนี้ครับผม
ปีนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งนะครับซึ่งในพื้นที่ของอำเภอสีคิ้วของเราเนี่ยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับได้แก่ตำบลกลองไผ่และตำบลกุดน้อยนะครับการ จัดการน้ำในพื้นที่ของเราณปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้รูปแบบสระเก็บน้ำแล้วก็จะมีระบบกระจายน้ำไปยังพี่น้องนะครับในพื้นที่ทีนี้ปีนี้ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วของเราเนี่ยปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยมากในปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ตำบลคลองไผ่เนี่ยจะประสบปัญหา น้ำแล้งเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ปีนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับน้ำไม่มีแล้วนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาของการบริหารจัดการในพื้นที่พอสมควรในตำบลคลองไผ่ซึ่งตามแนวทางที่เราได้พูดคุยกับทางสนตชเนี่ยก็ได้ออกรูปแบบในการแก้ไขปัญหาไว้ในสองแนวทางด้วยกันแนวทางที่หนึ่งจะใช้วิธีการในการใช้ระบบสูบน้ำระยะไกลนะครับเพื่อที่จะมาพักน้ำไว้ในบริเวณเรือนจำเขาพลิกแล้วก็จะสูบทอยนะครับเข้าไปสู่หมู่บ้านในรัศมีรัศมีไม่เกินสิบสองกิโลเมตรระยะยาวเราก็จะตั้งสถานีสูบน้ำ นะครับเพื่อที่จะส่งต่อมาทางบ้านทรัพย์ศรีจันทร์ตรงนี้ที่เราอยู่นะครับและทอยไปยังเจ็ดหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะให้หมู่บ้านเนี่ยมีความยั่งยืนในการบริหารจัดการน้ำทั้งปีและก็สามารถแก้ไขปัญหาน้ำได้ระยะยาวการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็ต้องวางแผนขยายเขตประปาภูมิภาคเราได้วางแผนกับทางการประปาส่วนภูมิภาคและประชาคมของหมู่บ้านทั้งสิบสี่หมู่บ้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนยินดีที่จะขยายเขตประปาส่วนภูมิภาคสีคิ้วเราทั้งในส่วนของตำบลคลองไผ่และกุดน้อยสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะในสถานการณ์ที่สภาพภูมิอากาศมีความแปรปรวนอย่างเช่นทุกวันนี้เกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ค่ะประเดี๋ยวน้ำก็ท่วมอีกเดี๋ยวก็กลายเป็นแล้งดังนั้นหากหน่วยงานต่างๆตั้งใจที่จะร่วมมือกันขับเคลื่อนมาตรการที่วางไว้ล่วงหน้าอย่างแข็งขันไม่ว่าจะความวัวหรือความควายค่ะไม่ว่าจะท่วมหรือแล้งเราต้องช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนแต่หากเราไม่ตั้งใจทำงานร่วมกันแล้วล่ะก็เราจะต้องคอยตามแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ไปกว่าความวัวและความควายอย่างแน่นอนค่ะ รู้อยู่กับน้ำในตอนนี้นะคะคงต้องจบหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ก่อนตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ